ทุกวันนี้สวดอะไรกัน ใช่ไหม สวดอะไรนะ อิติปิโสแล้วมีอะไรอีก ชินบัญชรอะไรอีก พาหุงนะ สวดแต่คำแต่งใหม่ นะอ่า แต่คำแต่งใหม่ผู้เจ้าให้สวดหรือเปล่า ไม่ให้ฟังไม่ให้ศึกษา นะหรือความเห็นโยมอีกแล้วเห็นไหม อ่านี่ไงถึงบอกวันนี้มาเอาความจริงมาเปิดเผยเนี่ยอยู่ที่โยมศรัทธาใครแล้วนะอ่า เพราะนั้นสุตตะที่แต่งใหม่เนี่ยผู้เจ้าให้ไปฟังไหม ผู้เจ้าตรัสว่ายังไง พระองค์บอกว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวย มีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนไม่ให้ไปเล่าเรียนไม่ให้ไปฟังไม่ให้ไปศึกษาคำสาวกหรือคำแต่งใหม่ก็สาวกเป็นผู้ฟังคำสอนไม่ใช่ผู้บัญญัติคำสอนจะมาบัญญัติอะไรแต่คาถาที่โยมสวดที่โยมบอกมาเนี่ยมันคำแต่งใหม่ทั้งนั้นหาตัวก็ได้นี่อาจารย์กอาจารย์ขอเป็นคนแต่งกันทั้งนั้นใช่ไหม บางทีบทสวดเราฆราวาสแต่งอย่างเนี้ยเราก็มานั่งสวดกันใช่ไหม นี่ นี่คือปัญหาของชาวพุทธโยม